ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Tenorshare iOS สิบแปด สำหรับนักพัฒนาออกมาแล้ว คุณลองแล้วหรือยัง ฉันสังเกตว่ามีหลายคนพยายามดาวน์โหลด iOS สิบแปด Developer Beta บน developer dot apple dot com แต่กลับประสบปัญหากับข้อความที่ระบุว่า Apple ID ไม่มีสิทธิ์ใช้แอปพลิเคชันนี้ในขณะนี้ ฉันจะแสดงวิธีแก้ปัญหานี้ และรับเวอร์ชันเบต้าสำหรับนักพัฒนา iOS สิบแปด อันดับแรกตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณใช้ Apple ID ในรูปแบบอีเมลแทนหมายเลขโทรศัพท์ ประการที่ สอง ตรวจสอบให้แน่ใจว่า Apple ID ของคุณไม่ได้ลงทะเบียนในภูมิภาคที่ไม่พร้อมใช้งาน เช่น เกาหลีเหนือหรืออิหร่าน สุดท้ายให้หลีกเลี่ยงการใช้ วี พี เอ็น ในขณะที่พยายามลงชื่อเข้าใช้ในเว็บไซต์นักพัฒนาซอฟต์แวร์ หากคุณไม่มีรูปแบบอีเมล Apple ID คุณสามารถลงทะเบียนบน iPhone ของคุณ หรือสมัครที่ apple id dot apple dot com หาก Apple ID ของคุณอยู่ในภูมิภาคที่ไม่สามารถใช้งานได้ ให้เปลี่ยนใน apple id dot apple dot com ที่จริงแล้วหากคุณต้องการติดตาม iOS iPadOS หรือ macOS ล่าสุดของ Apple ฉันขอแนะนำให้คุณสร้าง Apple ID สำรองในรูปแบบอีเมล ตั้งค่าภูมิภาคเป็นสหรัฐอเมริกา ภาษาเป็นภาษาอังกฤษ และที่อยู่สำหรับการเรียกเก็บเงินไปยังสถานที่ตั้งสหรัฐอเมริกา โดยไม่จำเป็นต้องใช้ที่อยู่สำหรับเรียกเก็บเงิน เมื่อคุณทำสิ่งนี้แล้ว คุณควรที่จะสามารถเข้าสู่เว็บไซต์นักพัฒนาซอฟต์แวร์ได้โดยไม่มีปัญหาใดๆ จนถึงตอนนี้ iOS สิบแปด Developer Beta ค่อนข้างเสถียรโดยไม่มีรายงานข้อบกพร่องร้ายแรง ดูเหมือนว่า Apple จะทำเวอร์ชันนี้มีเสถียรภาพมากกว่าก่อนหน้านี้ ดังนั้นจึงเป็นโอกาสที่ดีที่จะลองใช้ หากกระบวนการนี้ดูยุ่งยากเกินไป คุณสามารถอัปเดต iPhone ของคุณเป็น iOS สิบแปด beta สำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์โดยใช้ ReiBoot ReiBoot รองรับคุณสมบัติการอัปเกรดและดาวน์เกรด iOS ตรวจสอบลิงก์ในคำอธิบายและดาวน์โหลด สิ่งที่คุณต้องทำคือเลือกตัวเลือกการอัปเกรดและดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ iPhone ของคุณ คุณจะได้รับการอัปเกรดเป็น iOS สิบแปด beta สำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณและพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ